ห้าสี่สามสองหนึ่ง สวัสดีครับ
นี่ก็
สวัสดีครับแฟนๆ
ข้าม
ช่อง เอฟ ซี อร่อยแฮง แชแนลนะครับเนาะมื้อนี้นำพาพี่น้องเข้ามากินข้าวสวยนำกันนะครับข้าวเที่ยง คือเก่าครับสามหนุ่มนะครับนะ ขวามือก็คือหนุ่มเตชิตครับนี่ครับ ด้านซ้ายก็คือ อ่าหนุ่มพิโรธครับนะทีมงานเดียวเก่านะครับ นะพบกับกับที่เก่านะครับอร่อยแฮง แชแนลเฮา มื้อนี้ครับ มีเมนูเฮามีรายการอาหารว่าจะเป็น ส้มตำเนาะครับนะส้มตำแล้วก็มี โอ้มื้อนี้มีแผนกย่างเนาะครับไก่ นะครับไก่มีส้ม มีตำยังก็โหลด
ตำปลาครับ
ตำปลาโอ้สุดยอดเลยครับนี่ตำปลานะครับมา เมาหลายใหญ่ห้าง
ผมไล่แตก
เนี่ยมันสิแซ่บกินน้ำกันครับยาวเลยครับเอ้า ข้าวเหนียวปั่นยังไงครับเอาจากติ๊บมันนี่แหละ ว่าบ่ใส่ซ้อมเขาใส่มือเนาะ
มือเอามือวะ
บ่ทันแล้ว
ผู้บ่าวหนุ่มเตชิดบ่ค่อยเว้าครับเพิ่นนี่ขวามือผมนี่กินอย่างเดียวเพิ่นว่า ขอบคุณนะครับที่ผ่านมา พี่น้องเฮาครับมากดไลค์กดแชร์กดติดตามตลอดนะครับ
นี่ครับคำนี้เพื่อเธอครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
คำนี้เพื่อเธอ
อันนี้ตำยังก่อนนี่
ปลาครับตำปลา
ตำปลาครับนี่เราอยู่ในบ้านเฮานี่หรอกนะครับ
แม่น
คำมีไงครับ
บ่ได้ บ่ได้ไปกินอยู่ป่าเด้ เว้ยมันนี่มันมีสุดยอดตัวเนี่ย อืม สมครับสม เอาซิมเบิ่งสมบ่
ตำปลา สม
ว้ายสม
ตำปลาผสมนะครับนี่ปลาเป็นยังไงครับนี่ คำเดียวนะครับเนาะ คำมีไงครับ
เอา
เพื่อพี่เพื่อน้อง
จัด
นะครับเพื่อพี่น้องครับเอา อร่อยแห้งแค่น้องเขานำเสนอครับ พูด
อืม
รสชาติเข้มข้นครับ สุดยอดครับ
ร้านอยู่ไหนครับร้านนี้
ร้านนี้ตั้งอยู่ไหนครับ
หลังโรงพยาบาลครับ
หลังโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอำเภอหนองหานบ่
หลังโรงพยาบาลหนองหานนะครับเด้อ
ตลาด ก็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 จะเอิ้นตลาดหยัง
ไหนพระจ่า ขอโทษนะครับผู้ใดเบิ่งยามดึก อาจจะเฮ็ดให้หิวนะครับ ขอโทษหลายๆครับขอโทษหลายๆ ไม่ต้องอื่นน้ำลายน้ำครับมามามากินน้ำกัน
มีสมง่วงครับเนี่ย
เนื้อก็มีนะครับ
นะครับสมง่วง
เนื้อก็แซ่บๆนะ
สมคือบ่รับตา
เลยครับตำสมครับ
สมว่าสมคือบ่รับตา
สมนะครับเนาะสมง่วงนะครับเนาะ
อืมเครดิตที่เขานะครับนะ
อืม
ให้เครดิตที่เขานะเอา
ติบเขาติบเขาก็จะใส่ติบเขา
ที่เขาเมียซื้อให้
ยึดเขาใหญ่ครับ ครับ จากลุงเตชิดหามาครับนี่ เขามาจากบันดุงนี่ครับเนี่ยเพื่อบันดุงนี่ครับเขาที่เขาเนี่ย
บ่เข้มนะครับนัวครับนัว
แซ่บสมคนถามอะเออต่อคิวไปหอดหน้าเขตอยู่ไหม
อันนี้ตำธรรมดา อันนี้ ตำปลา
ตำครกเดียวกันนั่นแหละครกเดียวกัน
ครับตำปลา
อืม ยังนะ
ไม่ได้ไปตำในป่า
เมนูตำปลาตำธรรมดา
ปิ้งตับ
ผ่านบ่ล่ะเนี่ย ฮะ
เนื้อแดด
ได้คำตอบได้ถามว่าแซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บ เนาะผมยิ้ม
ฟ้าคนเต็มน้ำเลยนะ
อ๋อสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับพี่โอ
ครับ
ครับ ไม่เป็นไรพี่ซ่อมได้รถซ่อมได้
ครับ
แฟนคลับสักค่ายครับแฟนคลับ
ครับ
เมื่อเลย
ขออีกตัว
ตอนนี้ยังบ่หลด
มันอย่าง นี้นี่
ไม่ละ ผมยอมมือได้ไหมครับแสบร้ายไหม โอ้ตีเป็นไง
ตำปลาบวกตำธรรมดา มีไก่มีเนื้อมีส้มโอ้สุดยอดครับ มี มัมครับมัม มัมก็มีครับนี่มัม มัมเป็นอาหารที่ เฮ็ดเพื่อจะได้กินครับแต่ว่าซื้อนี่มัมหมายถึงเร็วเลยครับมัมอย่างเดียวแต่เฮ็ดอยู่หลายมือเพื่อได้กิน ส่วนอาหารที่ได้กินเร็วที่เขาว่าซื้อบักก้อยนะครับซื้อก้อยซาซาตัวเฮ็ดเร็ว เฮ็ดปับกินปับก้อยครับอันนี้มัมครับ
อันนั้นอันนั้นป้อนลูกว่ามัมมัมนี่คือเร็วเร็วว่ะ มัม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 นี่คือเร็ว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 
แม่น
โอ
อืม
้
อาหารที่เฮ็ดซ่าได้กินเร็วคือก้อย
อืม
คือว่าซ่าครับ ก้อยก้อย
อืม
แต่อาหารที่ว่าซื้อเร็วจะได้กิน ก็จะได้กินหลายมื้อครับคือหม่ำ โอ้ รสชาติ
ว่าเห็นตาแตก เพชร น้องเอ้ย
ดังจนแดงเลย แซ่บ อืมกรอบ บ่ร้อนบ่
หืม
ร้อนมากรอบนะ กึด ร้อนมากรอบนะ ว้าวกรอบไม่หวาน อ้าวตำเส้นมะกอกร้านนี้ตำแซ่บ
เนาะ
โอ้กรอบ
ฝีมือ
ปาด ไม่เคยว่ามะกอก แซ่บ หวานปานนี้นะ ตำปลาก็แซ่บ
ผ่านผ่าน
แซ่บไข่ขี้โก้ปิ้งนะไข่ขี้โก้ทอด
อ่ะฟอร์ดปิดคลิป
ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ช่องอร่อยแฮง แชแนลของเฮานะครับ นำทีมงานมาถ่ายคลิปนะครับ ส้มตำนะครับมีหลาย นะครับหลาย แบบตำธรรมดาตำปลานะครับแล้วก็มี ว่าจะเป็นปูปลา ว่าจะเป็นหม่ำไส้กรอกนะครับเป็นนะ
อ๋อ
<laughs> ประกาศออกขึ้นมาประกาศออก อืม ครับเป็นอาหารหลายๆอย่างนะครับมาร่วมกันเป็นข้าวเที่ยงข้าวสวยบ้านเฮาครับสำหรับมื้อนี้ครับ ก็ขอคงยุติไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกิดตั้ง